เห็น Dolly Eye ไหมทุกคน อุ้ยพี่เนขอบคุณครับ พี่นนท์ ดู Dolly Eye ดิ ทำเอง ถามคนดูดิ ไม่ได้หรอ
วันนี้ไม่พูดก่อนเลย
ก็ Dolly Eye ไอก็ทำแบบนี้นะ ไม่ได้หรอ Dolly Eye Dolly Eye
ไอ้ขาวๆเนี่ยทำไงอ่ะ
สีตาแก้ม มันผสมไปแล้ว ได้พี่ครับคุณนอแหนมนะโอนมาสักสามใบแดงห้าใบแดงว่ามั้ง ที่ว่ามาคอมเมนต์กันแบบนี้นะ เจแหนม เจแหนมวัดกำแพงเหนือ โอนมาสามแดงห้าแดงใช่ปะ glitter แบบ glitter อุ้ยพี่เรนูขอบคุณครับเหลืออีกแปดใบครับ เหลืออีกแปดใบครับ พี่เรนูขอบคุณครับเรนูนครที่นี้ ทุกคนอีกแปดใบแล้วใครก็ได้ปิดให้หน่อย อุ้ยทำไมสองพันห้าล่ะ พี่นุ่นลงแล้ว ถึงปทุมแสนจะกลุ้มใจ จะเหนื่อยเพียงไหน ขอบคุณห้าใบครับพี่รัตดา ขอบคุณครับอ่างศิลาพี่ปู เวทีกว้างกี่เมตร สิบหกเมตรครับสิบแปดเมตร ขอบคุณครับขอบคุณเจนนี่ครับ ขอบคุณสองใบครับ ถึงปทุมแสนกลุ้มใจ ขอบคุณครับพี่อัญชลี โอ้ขอบคุณระบบตุงจ้า โอ้ขอบคุณครับ ครบที่ขอแต่เกินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอันนี้ดีกว่า ไปทำ dolly eye ให้ดู ทำไมไม่บอก บ้านน้ำเหรอ บอกว่าเอาน้ำเล่นลิเกเลย น้ำขอเล่นลิเกนะ ขอยายเอาขอยายกับพ่อก่อน บอกว่าน้ำจะเป็นลิเกแล้ว ร้องเป็น ยายร้องเก่งมากคนเนี้ย ให้ดูพี่นุ่นนี่พี่นุ่น ย่านะ ย่าเคยดูดำดงไหม นี่ทำ dolly eye เดี๋ยวทำให้ดูการทำ dolly eye แล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามันต่างกันนะ แอบจำน้องไทยมา ขอบคุณครับขอบคุณพี่ พี่ปอยครับ ไม่ทำไม ไม่บอก ครับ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  เนี่ยใช่ป่ะใช่ dolly eye ป่ะ เนี่ยดูดิฝั่งเนี้ยทำแล้ว ใช่ dolly eye ป่ะ เนี่ย ฝั่งเนี้ยไม่ทำ เห็นป่ะ แอบจำไทยมา อันนี้คือ dolly เขิน dolly เขิน dolly eye
เนี่ยดอลลี่ไอ เนี่ยดอลลี่ไอ โอ้เอาใหญ่กว่านี้เลยเหรอ
แม่ เอ๋ยงาม
<laughs>
คำพูดสำเนียงรามไม่ว่าคนรักเธอ ไม่นึกเลยจะมาเจอ แล้ว เธอกุหลาบก็ละเมอ แม่เอ๋ยนาย นางนายที่รักเธอเมื่อ เจอจะไป ไหนมาเมื่อ เจอจะไป ไหนมา
โอ้ย
บ้าน ขมิ้นหรือบ้านไฟไต สาวสมัย งามได้บาดตา ใบหน้า โสภี
มีคนพิการตาบอดร้อง เฮ้ยเจ้าวะเนี่ยข้างใหญ่ๆ
มันจบยังไงก็ร้องเลย
รู้แล้ว กำลังทำไมเนี่ย
ขอโทษแล้ว
ลบอะไร
เราภูวนาถ ได้ทัศนา แต่มันจะมีคำว่าทัศนาอะไรล่ะ
องค์ภูวนาถกษัตริย์ผู้นำ
กษัตริย์ผู้นำเออได้กษัตริย์ผู้นำ
แต่ชอบช้ำชีวิต
ต้องทำอะไรนะ
เดี๋ยวช่วยคิดสบาย คุณโจนดอลลี่ไอ ขอบคุณครับทุกคน เอางี้เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะผมจะไปเข้าห้องน้ำมันต้องเดินไปตรงนู้นนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวช่วยพี่ตรงคิด
อันนั้นสัญญาณการแสดงจากทีมงานคุณพ่อสอนรักวิเชียร
ก่อนก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ
เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายนะ
ที่เราจะเปิดฉากทำการแสดงให้กับท่านผู้ชม
ลิเกจะเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูลิเกกันนะ
ที่เคารพรักได้รับชมกันในรอบค่ำคืนนี้